แตนแตนแตน แตนแตนแตน
อันนี้เข้าช่องนี้ก็ได้นะ แบบช่องนี้ออกลงมาแล้วไม่เป็นไรครับ
อ๋อค่ะ
ก็ ชิดขวาไป
ฮึบ
ตาของเราคูณสี่นะครับ
อยู่กับแม่นะ
บนยังไม่บนยังไม่ว่างเดี๋ยวมาให้ท่านนั่งบนก่อน
ได้
ชวนกัน
มาด้านในเลยครับมาด้านในเลย
ผิงเดินช้า
อยู่ใกล้ประตูตรงนี้ตรงตรงนี้
อ่ะใช่ใช่ตรงนี้มันเป็นจุดที่ สำหรับที่พวกเราได้หนึ่งนั่งพักแล้วก็ชมเรื่องราวต่างๆได้นี่เชิญนั่งเลยครับเพราะว่าที่ให้นั่งเพราะว่าข้างบนยังขึ้นไม่ได้ อันนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์กุฎีจีน
ๆพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์กุฎี museum นะ
พิพิธภัณฑ์
กุลินจีน
กุฎีจีนมิวเซียม
อ่านะฮะซึ่ง ตรงเนี้ยที่ผู้หญิงที่ยืนอยู่เนี่ยท่านเป็นเจ้าของบ้านเลยนะ เราเรียกว่าพี่พี่ตองพี่ตองสวัสดีครับ พี่ตองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะก็พี่เขาจะ บ้านหลังเนี้ยพี่ตองเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลแล้วมีตั้งใจที่จะทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
นะฮะ จากจากเดิมเลยพี่ตองเขาเป็นคนที่อยู่ที่นี่อยู่ละแต่บ้านหลังเนี้ยแก ได้มีการเปลี่ยนถ่าย นะเจ้าของมาแล้วก็ พิพิธภัณฑ์ แห่งนี้ นะพิพิธภัณฑ์กุฎีจีนเนี่ยท่านสามารถมาได้ทุกวัน
อื
ยกเว้นวันจันทร์ครับวันจันทร์ปิด
ม
นะฮะจะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับกุฎีหรือชุมชนคนโปรตุเกสที่อยู่ในพื้นที่ของกะดีจีนทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นจะรวมละรวมเรื่องราวทั้งหมดด้านบนเนี่ยจะเป็นการจัดแสดงในเรื่องของ วิถีชีวิต การเดินทาง ของชาวโปรตุเกส การเดินทางชาวโปรตุเกสที่เข้ามาในสยามประเทศ ชุมชนความเชื่อรวมถึงอาหาร นะครับแล้วก็จนบนสุดเนี่ยชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องให้เราได้เห็นภาพ bird eye view ภาพของชุมชนทั้งหมดว่า ชุมชนนี้เขาอยู่กันยังไง
อ่ะหนูขึ้นไปดูบนโต๊ะได้เลยค่ะ
และอาจจะให้เราแบบตามนิดนึงว่า โอ้ในอดีตในตรงนี้เขาปลูกกาแฟผมบอกเขาปลูกกันยังไง
อ่าถ้าสีสีเนี่ยยี่สิบบาทถ้าถ้าขาวดำอันนี้ถูก
มันพื้นที่มันยากกว้างขนาดไหน แล้วตรงนี้เนี่ยไม่มีการเก็บค่าเข้าชม นั้นสิ่งที่จะทำให้ต่อลมหายใจให้พิพิธภัณฑ์นี้อยู่ได้ก็คือเนี่ยที่เราเห็น
อ๋อขอบคุณค่ะหรือว่าแก้วเทศนั้น
souvenir เครื่องดื่ม นะครับนะก็ท่านสามารถที่จะสั่งไว้ได้เลยนะเครื่องดื่มทุกราคาแล้วก็มาตรฐานเนาะ
ชาเขียวมีไหมคะ
นะฮะทั่วไป
นี่ค่ะชาเขียวแบบไหนคะใส่นมหรือว่าแบบยังไงคะ
นะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นี้เพราะพิพิธภัณฑ์นี้ไม่มี
ไม่สั่งอะไรไปอ่ะ
ก็หนูเอาอะไรดี
การเก็บค่าเข้าชมเลย
เราควรกินซูซ่าหน่อยไหม
นะครับนะก็ใช้วิธีการ ใครมาแล้วก็นะก็ดูของที่เป็น
อ่าขอเป็นเอาเป็นน้ำ แอปเปิลโซดาดีกว่าค่ะ
นั้น ของทุกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นการสะสมและเก็บ
ถามชาเขียวจะกินน้ำแอปเปิลโซดา
เอาไว้ นะครับจากของส่วนตัวด้วยของของ
พี่ไผ่เอาอะไรครับ
คนชุมชนด้วยนะก็มาตั้งที่นี่แล้วจะมีห้องบ้านเดียวกัน
ถ้าถ้าสีขาวๆร้อยห้าสิบถ้าสีดำร้อยแปดสิบ
อืม ไม่เอาน้ำเหรอ
น้ำก็ได้
อืม ขี้เกียจถือสิเราอ่ะ
จะขึ้นไปดูว่าข้างบนเขาพร้อมไหมผมจะพาท่านขึ้นไปด้านบนครับ
เป็นเม็ด นี่เป็นเม็ดเน็ต
เป็น magnet ค่ะ
เขาเขาเพิ่งมาใช่ไหมครับพี่ตอง
ค่ะ
ชุดสกูตเตอร์
เออเออไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมดูนี่ว่าเขาอยู่